สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ญาญ่าการ์เด้นทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะนุชจัดโปรให้นะคะ จัดโปร 11.11 นะคะ มีต้นไหนบ้างเดี๋ยวมารับชมนะคะ วันนี้จัดโปรให้ไปเลยนะคะ มาที่ กระถางแรกนะคะนุชขอค่าจัดส่งเหมาๆนะคะ ค่าจัดส่ง กระถางละ100บาทนะคะ ค่าจัดส่งกระถางละ100บาท เปิดที่ต้นแรกนะคะ โปร 11.11 นะคะ ดำชมพูนะคะ ดำชมพู เปิดด่างเปิดสีแล้วนะคะ อันนี้กระถางที่1นะคะ เปิดให้ที่511บาทนะคะ511บาท ที่เป็นน้ำอันนี้นะคะ ก็คือนุชฉีดน้ำยากันเชื้อรานะคะ ต่อไป เบอร์2นะคะ เบอร์2จะเป็นด่างชมพูนะคะ ด่างชมพูสวยมากนะคะ เป็นลูกผสมด่างชมพู ใบใหม่มาแล้วนะคะ กระถางที่2อันนี้นุชให้ที่1,111บาทนะคะ1,111บาท เบอร์3 เบอร์3ติด เปิดสีมาแล้วนะคะ เปิดสีมาแล้ว อันนี้ขอบใบเขาจะเหมือนบัลลังก์เจ้าสัวนะคะ เป็นลูกผสมนะคะ น้องสีสวยมาก วันนี้จัดโปรให้เลย ปกติอยู่ที่ 1,900 นะคะ วันนี้ให้เพียง 1,111 บาทนะคะ 1,111 บาท กระถางที่3นะคะ กระถางที่4 กระถางที่4ใบใหม่มาแล้วนะคะ ใบใหม่มา เปิดสีสวยแบบนี้นะคะ หัวไม้สวยๆแบบนี้เลย วันนี้ให้เพียง 1,111 บาทนะคะ 1,111 บาท โปร 11.11 นะคะ เอาไปเลย กระถางที่5ค่ะ กระถางที่5เป็นลูกผสมนะคะ ด่างชมพูนะคะ ใบใหม่มาแล้วนะคะ ใบใหม่เปิดมาแล้ว สีสวยแบบนี้เลยนะคะ หัวไม้สวยๆแบบนี้เลย กระถางที่5 1,111 บาทนะคะ 1,111 บาท กระถางที่6 กระถางที่6ด่างขาวใบหนานะคะ ด่างขาวใบหนา วันนี้เอาไปเลยค่ะ โปร เปิดที่ 1,111 บาทนะคะ ท่านผู้ชม 1,111 บาทนะคะ สวยมากนะคะ ท่านผู้ชม สวยมากเลย วันนี้จัดโปรให้นะคะ กระถางที่7นะคะ กระถางที่7จะเป็นแบ็ค3สีนะคะ ท่านผู้ชม แบ็ค3สี เปิดสีมาแล้วนะคะ วันนี้เอาไปเลยค่ะ 1,111 บาทนะคะ 1,111 บาท ราคาดีค่ะท่านผู้ชม น้องสวยมากนะคะ ด่าง3สี สีเข้าแล้วนะคะ ไม่ต้องลุ้นค่ะ ไม่ต้องลุ้นด่าง ไม่ต้องลุ้นสีนะคะ เบอร์8นะคะ เบอร์8 เบอร์8ใบใหม่ เปิดด่างมาแล้วนะคะเปิดด่างมาแล้ว เปิดด่างมาดีค่ะและน้องเข้าสีแล้วนะคะท่านผู้ชม 1,500 ไม่ต้องเอาไปค่ะเอาไปที่ 1,211 บาทนะคะ 1,211 บาท น้องสวยมากฟอร์มน้องดีนะคะท่านผู้ชม 1,211 บาทค่ะ อ่ะเบอร์ 9เบอร์ 9ดำส้มชมพูม่วงนะคะดำส้มชมพูม่วงก้านม่วงนะคะ ติดสีแล้วนะคะสีเข้าเรียบร้อยค่ะท่านผู้ชมสีเข้าเรียบร้อยนะคะอ่ะฟอร์มน้องดีนะคะ 1,500 ไม่ต้องค่ะเอาไปเพียง 1,211 บาทนะคะ 1,211 บาท ใบใหม่นะคะใบใหม่แทงมาแล้วนะคะท่านผู้ชมใบใหม่มาแล้ว เบอร์ 10ค่ะเบอร์ 10เบอร์ 10ก็จะเป็นโทนด่างแบบนี้นะคะเบอร์ 10จะเป็นโทนด่างแบบนี้นะคะ เบอร์ 10วันนี้เอาไปเพียง811 บาทค่ะ811 บาทนะคะเบอร์ 10 811 บาท เบอร์ 12เบอร์ 12อันนี้จะเป็น ลูกผสม นะคะอันนี้จะเป็นลูกผสมอันนี้เปิดด่างมาแล้วนะคะเพิ่งจะเปิดด่างมานิดเดียวนะคะ เปิดด่างมานิดเดียวนะคะท่านผู้ชมอันนี้ขอคนที่รับได้นะคะ อันนี้ให้ไปที่411 บาทนะคะ411 บาท ก็จะมีตำหนิบ้างนะคะ411 บาท และเบอร์ 12เบอร์ 12ม่วง ดำม่วงยีราฟ ดำม่วงยีราฟอ่ะวันนี้เอาไป 1,111 บาท 1,111 บาทสวยมาก เบอร์ 12 1,111 บาทฟอร์มน้องสวยมากเลยนะคะ เบอร์ 13อ่ะนุชไปไวนะคะท่านผู้ชมเบอร์ 13เบอร์ 13เอาไปที่511 บาทเปิดด่างมาแล้วนะคะ เปิดด่างมาแล้วอ่ะสีกำลังจะเข้านะคะก้าน ไปทางโทนชมพู ชมพูแดงนะคะชมพูแดงอ่ะเอาไปที่511 บาทนะคะอันนี้คือเบอร์ 13นะคะท่านผู้ชมฟอร์มน้องดีนะคะ511 บาทเปิดด่างมาแล้วนะคะ เบอร์ 14เบอร์ 14อันนี้ไปทาง ดำชมพูส้ม นะคะดำชมพูส้ม แล้วน้องก็เข้าสีม่วงนะคะสีม่วงอ่ะเริ่มที่จะเปิดมาแล้วนะคะ สีเริ่มเข้าแล้วนะคะ อันนี้เอาไปเพียง 1,211 บาท 1,211 บาทอันนี้ใบใหม่อ่ะใบใหม่เดี๋ยวก็มานะคะ 1,211 บาทอันนี้เบอร์ 14นะคะท่านผู้ชม เบอร์ 14 เดี๋ยวก็จะมี มังกรผักกาดนะคะมังกรผักกาดต้นแรก มังกรผักกาดต้นแรกอันนี้เปิดด่างมาแล้วนะคะ เอาไปที่400วันนี้ให้400นะคะ กระถางที่2อันนี้ก็เหมือนกันค่ะมังกรผักกาดนะคะมังกรผักกาดเปิดด่างมาแล้วเช่นกันอันนี้ให้ไปที่400นะคะอันนี้กระถางที่2นะคะ และกระถางที่3เอาไปที่400เช่นกัน อันนี้ก็จะเข้าเป็นชมพูนิดๆนะคะเป็นชมพูนิดๆอันนี้เอาไปที่400พอ ให้400นะคะมังกรผักกาด เดี๋ยวถ้าสีเข้าจะไม่ใช่400นะคะท่านผู้ชมสีเข้าแน่นอนค่ะสีเข้าแน่นอน มาที่ กระถาง18นะคะเบอร์18เบอร์18อันนี้จะเข้าไปทางโทนสีม่วงนะคะ จะเข้าไปทางโทนสีม่วง สวยมาก อันนี้เบอร์18นะคะท่านผู้ชม ใบใหม่มาแล้วค่ะ ใบใหม่มาแล้วนะคะ เปิดด่างมาด้วยนะคะท่านผู้ชม ใบใหม่เปิดด่างมาแล้วนะคะเบอร์18สีดีด้วยค่ะ 5,000 ไม่ต้องค่ะเอาไปที่ 4,211 บาท 4,211 บาท เบอร์18นะคะ สีดีมากสีสวยนะคะดูความม่วงลง ความม่วงลงก้านนะคะท่านผู้ชมความม่วงลงก้านสวยมากๆเลย 4,211 บาทนะคะสีม่วงสวยมาก ต้นนี้เบอร์19นะคะเบอร์19อันนี้จะเป็น ลูกผสมทับทิมนะคะลูกผสมทับทิม อันนี้ สีดีนะคะกัดสีดีมากนะคะ ชมพูส้มลงก้านนะคะชมพูส้มลงก้าน สีดีแบบนี้เลย อันนี้เปิดให้ที่ 7,911 บาทนะคะใบใหม่น้องมาแล้วนะคะท่านผู้ชม 7,911 บาท ถ้าสนใจก็โทรหานุชได้เลยนะคะ 0644787995 นะคะหรือจะแคปส่งให้นุชทางไลน์ก็ได้นะคะ ID NUT240825 ค่ะ เบอร์20นะคะเบอร์20อันนี้จะเป็น ลูกทับทิมนะคะบวก สยามไดมอนด์นะคะตัวนี้จะเป็นลูกผสมของ ทับทิมผสมสยามไดมอนด์นะคะใบใหม่ มา เริ่มมาเยอะแล้วนะคะใบใหม่เปิดด่างมา แบบนี้เลยนะคะ ใบใหม่เปิดด่างมา นี่เปิดด่างมาดีมากเลยนะคะ ก็จะมีตำหนิที่ใบนี้นะคะก็จะมีตำหนิใบนี้ขอคนที่รับได้นะคะ ขอคนที่รับได้ วันนี้เปิดให้ 13,211 บาท 13,211 บาท สีดีนะคะท่านผู้ชมสีเขาเข้าแล้วนะคะ เข้าโทนม่วงสวยๆแบบนี้เลยนะคะ 13,211 บาทนะคะวันนี้เปิดให้ จัดโปร 11.11 นะคะ มาที่เบอร์ 21 นะคะเบอร์ 21 ต้นนี้ก็เป็นลูกผสมทับทิมนะคะลูกผสมทับทิมใบใหม่มาอีกแล้วนะคะท่านผู้ชมเปิดด่างมาด้วยนะคะ ใบใหม่เปิดด่างมาแล้วนะคะ สีน้องดีนะคะท่านผู้ชมสีน้องดี วันนี้เปิดจัดโปรให้นะคะ เปิดที่ 13,211 บาท 13,211 บาทสีของน้องดีมากๆเลยนะคะ สีดีนะคะท่านผู้ชมใครที่อยากจะนำไปเป็นแม่พันธุ์นะคะแนะนำเลยนะคะนี่ ใครอยากจะเอาไปตั้งแม่นะคะสวยๆใบใหม่มาอีกแล้วนะคะ วันนี้ 15,000 ไม่ปล่อยค่ะปล่อยที่ 13,211 บาทนะคะจัดโปร 11.11 ให้เลย และลูกผสมอีกต้นหนึ่งนะคะลูกผสมทับทิมสีเขาดีมากๆนะคะท่านผู้ชมสีเขาจะสวยมากเลย สีดีมากค่ะก็จะมีตำหนินะคะขอคนที่รับได้ ใบล่าสุดนะคะใบล่าสุด สีน้องสวยมาก สีน้องสวยมากค่ะท่านผู้ชม และใหญ่ด้วยนะคะ สีดีใบใหญ่ ก็จะมีตำหนิขอคนที่รับได้ อันนี้ก็เปิดให้ที่ 13,211 บาท 13,211 บาทอันนี้ ใบใหม่ เดี๋ยวแทงมาแน่นอนค่ะ จะใหญ่ด้วยนะคะต้นนี้เขาใหญ่และพอ ใบใหม่ที่เขาจะออกมาก็คือเขาจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะคะท่านผู้ชมใหญ่ทุกใบนะคะที่ออกมา จะใหญ่ทุกใบเลย ต้นนี้อยู่ในกระถาง12นิ้ว ต้นนี้ใหญ่กว่าเพื่อนนะคะใหญ่มากต้นนี้ใหญ่ ลูกผสมเบอร์23นะคะ เบอร์23อันนี้เปิดด่างเปิดสีมาแล้วนะคะอันนี้จะเข้าโทนชมพูม่วงนะคะเข้าชมพูม่วง เปิดด่างทุกใบนะคะท่านผู้ชม เปิดด่างทุกใบเลย อันนี้เปิดให้ที่ 2,500 นะคะ 2,500 4,000 ไม่ต้องค่ะไปเพียง 2,500 พอ 2,500 พอ สวยมากนะคะท่านผู้ชมนี่สวยมาก ปกติ <laughs> ก็จะอยู่ที่ 4,000 นะคะ ทั้งด่างทั้งสีแบบนี้นะคะปกติจะอยู่ที่ 4,000 วันนี้จัดโปรให้เลย 2,500 นะคะ อันนี้เบอร์ 23 นะคะ อันนี้เบอร์ 26 เบอร์ 26 ตัวนี้จะเป็นด่างเขียวนะคะด่างเขียวอันนี้เป็นใบใหม่ เป็นใบใหม่นะคะยังอ่อนอยู่เลยใบใหม่ อันนี้สวยๆเลยฟอร์มดีมากนะคะเบอร์ 26 เอาไปที่811 บาทนะคะ811 บาทใหญ่มากกระถางนี้ใหญ่มากนะคะท่านผู้ชม ตัวนี้จะเป็นด่างเขียวนะคะเอาไปที่811 บาทต้นนี้ใหญ่27 27 27เปิดด่างเปิดสีแล้วนะคะ27เปิดด่างเปิดสีแล้วอันนี้สีชมพูเริ่มเข้าแล้วนะคะ ชมพูม่วงนะคะส่วนมากก็ เหมือนน้องจะเปิดมาทางโทนม่วงเยอะกว่านะคะเหมือนจะเปิดทางโทนม่วงมาเยอะเลย เปิดสีมาแล้วนะคะ อันนี้ก็ไปที่ 3,111 บาท 3,111 บาท สวยมากเลย ฟอร์มน้องดีนะคะท่านผู้ชม ฟอร์มน้องดีมากเลย 3,111 บาทเบอร์27นะคะเบอร์27ถ้าสนใจก็โทรหานุชได้เลยค่ะ 0644787995 นะคะหรือจะแคปส่งให้นุชทางไลน์ก็ได้นะคะ NUT 240825 ค่ะ เบอร์28ตัวนี้จะเป็น ลูกผสมนะคะลูกผสมทับทิม ลูกผสมทับทิม อันนี้ใบใหม่ล่าสุดนะคะใบใหม่ล่าสุดน้องก็เปิดด่างมาแล้วนะคะท่านผู้ชมเปิดด่างมาแล้วอันนี้ก็สีเข้าเรียบร้อยนะคะ สีเข้านี่โทนแบบนี้เลย สีเข้าแล้วนะคะไม่ต้องลุ้นนะคะก็จะมีตำหนิที่ใบนี้นะคะขอคนที่รับได้นะคะ อันนี้ก็เปิดด่างเปิดสีมาแล้วนะคะท่านผู้ชม ใบข้างล่างก็เปิดด่างมาแล้วนะคะ ต้นนี้เบอร์28นะคะ 3,211 บาท 3,211 บาท ใบนี้สีดีมากเลยนะคะ มาที่ลูกผสมกันบ้าง29นะคะ29ใบใหญ่ สีเข้าแล้ว 1,111 บาท 1,111 บาท สีเข้าแล้วนะคะท่านผู้ชม สีเข้าแล้วใครที่ชอบทรงใบใหญ่ๆนะคะแนะนำเลยแล้วก็ใบใหม่เปิดมานะคะใบใหม่เปิดด่างนะคะเปิดด่างมาแล้ว 1,111 บาท มาที่ตัวนี้กันบ้าง อันนี้30นะคะ30ให้ไปที่511 บาทอันนี้หลายต้นนะคะท่านผู้ชม เอาไปแยกเอานะคะอันนี้หลายต้นเลย511 บาทหลายต้นเลยกระถางที่1กระถางที่2เบอร์30 31นะคะ511 บาทอันนี้ก็หลายต้นเหมือนกัน 2-3 ต้นนะคะอันนี้ก็ไปแยกเอานะคะ ด่างแบบนี้เลยนะคะ511 บาทถ้าสนใจก็โทรหานุชได้เลยนะคะด่างสวยค่ะท่านผู้ชมด่างสวย ด่างสวยตัวนี้สีเขาจะไปเข้าทางเป็นโทนสีส้มพีชนะคะ นุชฝากไว้ด้วยนะคะ หากชอบคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ